มีความอยากกดตรงนี้ลง <laughs> ต้องก่อนอื่นต้องขอสวัสดีแล้วก็ขอบคุณทุกท่านนะคะที่มาร่วมงาน CARE คิดเคลื่อนชวนการร่วมเขียนร่างรัฐธรรมนูญฉบับในฝันของประชาชนคนไทยทุกคนนะคะและแฮชแท็กของเราก็คือเราหวังว่ารัฐธรรมนูญฉบับนี้มันจะเป็นฉบับสุดท้ายและเราหวังนะคะคนรุ่นใหม่เขาบอกว่าขอให้มันจบที่รุ่นเราแต่พวกเราก็บอกว่าเมื่อมีการดับไปก็ต้องมีการเกิดขึ้นใหม่ด้วยในขณะเดียวกันถ้ามันจะจบที่รุ่นเราเราก็ขอให้มันเกิดที่รุ่นเราด้วยเช่นเดียวกันวันนี้แขกใส่กระโปรงนะคะเป็นรูปดอกทานตะวันแล้วก็เมล็ดทานตะวันเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่แฮมทาโร่ชอบกิน <laughs> แขกก็อยากจะให้ <laughs> อยากจะให้แฮมทาโร่เนี่ยกลับไปกินเมล็ดทานตะวันแล้วก็หยุดกินภาษีประชาชน <laughs> ก็เลยใส่กระโปรงเป็นรูปดอกทานตะวันนะคะตื่นเต้นมากไม่ค่อยได้ยืนกลางแสงสปอตไลท์แบบนี้แล้วก็แขกต้องขออ่านนะคะเพราะว่าถ้าแขกไม่อ่านเนี่ยแขกจะเกรี้ยวกราดมาก <laughs> การอ่านจะทำให้แขกสงบสติอารมณ์ได้นะคะ แขกขอพูดเรื่องรัฐธรรมนูญก่อนเป็นเบื้องต้นนะคะจะอยากจะขอเริ่มต้นอย่างนี้นะคะว่า อยากจะอ่านคำประกาศอิสรภาพของสหรัฐอเมริกาค่ะซึ่งประกาศมาในปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบหก หรือว่า สองพันสามร้อยสิบเก้า นะคะ กรุงรัตนโกสินทร์เนี่ยก่อตั้งขึ้นในปี สองพันสามร้อยยี่สิบห้า คำประกาศอิสรภาพของอเมริกาเกิดก่อนที่จะมีกรุงรัตนโกสินทร์นะคะ เนื้อหาในคำประกาศอิสรภาพของอเมริกาบอกว่าเราถือว่าความจริงต่อไปนี้เป็นสิ่งที่ประจักษ์แจ้งในตัวเอง นั่นคือมนุษย์ทุกคนถูกสร้างขึ้นมาอย่างเท่าเทียมกัน และพระผู้สร้างได้มอบสิทธิบางประการที่จะเพิกถอนไม่ได้ไว้ให้แก่มนุษย์ ในบรรดาสิทธิเหล่านี้ในบรรดาสิทธิเหล่านั้นได้แก่ชีวิตเสรีภาพและการเสาะแสวงหาความสุข คือแขกอ่านแล้วแขกสะเทือนใจมากนะคะว่าก่อนจะมีกรุงรัตนโกสินทร์เนี่ยประชาชนที่อเมริกาเนี่ยได้ประกาศไว้ซึ่งสิทธิที่จะแสวงหาเสรีภาพแล้วก็การเสาะแสวงหาความสุขแล้วในพศสองพันห้าร้อยหกสิบอะค่ะเรายังจะต้องมาเสาะแสวงหาเสรีภาพที่จะมีความสุขกันอยู่เลยนะคะแต่มีสิ่งหนึ่งนะคะที่ใกล้เคียงกับคำประกาศอิสรภาพของอเมริกาในปี หนึ่งพัน เจ็ดร้อยเจ็ดสิบหก นะคะ คือ คำประกาศของคณะราษฎรในปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า บอกว่าราษฎรทั้งหลายพึงรู้เถิดว่าประเทศเรานี้เป็นของราษฎรประเทศจะมีความเป็นเอกราชอย่างพร้อมบูรณ์ราษฎรจะได้รับความปลอดภัยทุกคนจะต้องมีงานทำไม่ต้องอดตายทุกคนจะมีสิทธิเสมอกันและมีเสรีภาพพ้นจากการเป็นไพร่เป็นข้าและเป็นทาสนะคะแล้วจากคำประกาศเจตนารมณ์ของคณะราษฎรนี้นะคะก็นำไปสู่ธรรมนูญการปกครองชั่วคราวในปี สองพันสี่ สี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ประกาศในวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า รัฐธรรมนูญหรือธรรมนูญการปกครองแผ่นดินชั่วคราวนั้นมาตราที่หนึ่งเขียนไว้ เรียบง่ายที่สุดชัดเจนที่สุด มาตราหนึ่งนะคะเขียนว่าอำนาจสูงสุดเป็นของราษฎร เชื่อหรือไม่เชื่อว่า อันที่จริงเราไม่จำเป็นต้องไปแสวงหารัฐธรรมนูญในฝันที่ไหนเลย รัฐธรรมนูญในฝันนะคะเคยถูก เคยถูกเขียนเอาไว้อย่างเรียบง่ายที่สุดและเป็นภาษามนุษย์อย่างที่สุดนะคะว่าอำนาจสูงสุดเป็นของราษฎร ทีนี้แขกอยากจะยกตัวอย่าง คำปรารภอาจารย์โกวิทนะคะได้อ่านคำปรารภในรัฐธรรมนูญฉบับ สองพันห้าร้อยหกสิบ เป็นภาษาเทวดานะแขกอยากอยากจะอ่านคำปรารภนะคะในรัฐธรรมนูญของประเทศญี่ปุ่น รัฐธรรมนูญของประเทศญี่ปุ่นนะคะเขียน มาในปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบแปด แขกอยากจะชี้ให้เห็นว่ารัฐธรรมนูญมันไม่จำเป็นต้องเก่าแก่ก็ได้นะคะรัฐธรรมนูญของประเทศญี่ปุ่นเนี่ยที่ใช้มาจนถึงทุกวันนี้เกิดขึ้นหลังจากที่มีการเปลี่ยนแปลงการปกครองของสยาม สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ด้วยซ้ำไปนะคะมาอ่านส่วนหนึ่งนะคะในคำปรารภของรัฐธรรมนูญประเทศญี่ปุ่นบอกว่า ประชาชนชาวญี่ปุ่นโดยการดำเนินการผ่านผู้แทนในรัฐสภาที่ได้รับการเลือกตั้งโดยชอบธรรม ได้ตกลงใจแล้วว่าจะรักษาไว้ซึ่งผลแห่งความร่วมมือกับประชาชาติทั้งหลาย และความสมบูรณ์พูนสุขอันเป็นผลมาจากเสรีภาพตลอดทั่วอาณาเขตประเทศของเราเพื่อเราและลูกหลานของเรา และจะมิให้เกิดความหายนะของสงครามซึ่งเกิดจากการกระทำของรัฐอีก ขอประกาศณที่นี้ว่าอำนาจอธิปไตยอยู่ที่ประชาชน และขอประกาศใช้รัฐธรรมนูญนี้โดยพื้นฐานแล้วการปกครองประเทศเป็นสิ่งที่เกิดจากความไว้วางใจอย่างยิ่งแท้จริงของประชาชน โดยอำนาจนั้นมาจากประชาชนการใช้อำนาจกระทำโดยผู้แทนของประชาชนและประชาชนเป็นผู้ได้รับผลประโยชน์นั้นนี่คือหลักสากลของมนุษยชาติและรัฐธรรมนูญนี้ตั้งอยู่บนพื้นฐานของหลักดังกล่าว ตั้งใจฟังนะคะเราจะขจัดซึ่งรัฐธรรมนูญกฎหมายและคำสั่งตลอดจนกฤษฎีกาใดๆที่ขัดต่อหลักการนี้นี่เขาเขียนไว้ในคำปรารภนะคะ ประชาชนชาวญี่ปุ่นปรารถนาซึ่งสันติภาพอันเป็นนิรันดร์และสำนึกตนอย่างลึกซึ้งต่ออุดมการณ์อันสูงส่งที่ควบคุมความสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์ และได้ตัดสินใจที่จะรักษาไว้ซึ่งความปลอดภัยและการดำรงอยู่ของเราโดยเชื่อมั่นต่อความยุติธรรมและความซื่อสัตย์ของประชาชาติทั้งหลายเราปรารถนาที่จะอยู่ในฐานะอันมีเกียรติในสังคมนานาชาติที่เพียรพยายามจะรักษาไว้ซึ่งสันติภาพ และขจัดเผด็จการและความเป็นทาส สิ่งที่เขียนไว้ในรัฐธรรมนูญนะคะจะขยัดจะขจัดเผด็จการและความเป็นทาสการกดขี่และความไร้น้ำใจให้พ้นไปจากโลกอย่างถาวร เราขอยืนยันว่าประชาชนทั่วโลกมีสิทธิเท่าเทียมกันที่จะดำรงอยู่อย่างสันติปลอดภัยพ้นจากความหวาดกลัวและขาดแคลนนี่เป็นตัวอย่างนะคะของรัฐธรรมนูญญี่ปุ่น แต่มาดูคำปรารภในรัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นะคะเราบอกว่า รัฐธรรมนูญมีหน้าที่นะคะ จัดโครงสร้างหน้าที่และอำนาจขององค์กรต่างๆตามรัฐธรรมนูญและสัมพันธภาพระหว่างฝ่ายนิติบัญญัติกับฝ่ายบริหารให้เหมาะสม การให้สถาบันศาลและองค์กรอิสระอื่นซึ่งมีหน้าที่ตรวจสอบการใช้อำนาจรัฐสามารถปฏิบัติหน้าที่ได้อย่างมีประสิทธิภาพสุจริตเที่ยงธรรมและมีส่วนในการป้องกันหรือแก้ไขวิกฤตของประเทศตามความจำเป็นเราจะเห็นเลยว่าเมื่อดูคำปรารภของรัฐธรรมนูญของไทยปี สองพันห้าร้อยหกสิบ แล้วลองเปรียบเทียบกับสิ่งที่อยู่ในรัฐธรรมนูญที่เราเห็นว่าเป็นประเทศที่เคารพต่อประชาชนและหลักการประชาธิปไตยหรือแม้กระทั่งย้อนกลับไปเปรียบเทียบกับธรรมนูญการปกครองชั่วคราวของสยามในปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า เราก็จะเห็นว่าเส้นเส้นทางเดินของชีวิตรัฐธรรมนูญไทยนั้นมีความเป็นมาและเป็นไปอย่างไรนะคะทีนี้แขกจะจบใน part ที่ว่าด้วยรัฐธรรมนูญเปรียบเทียบแล้วนะคะเราจะมาตอบคำถามนะคะว่ากลุ่ม CARE มาทำในเรื่องรัฐธรรมนูญนั้นกลุ่ม CARE มีวัตถุประสงค์อย่างไรแขกจะกลับไปที่คำถามที่บอกว่าทำไมการทำให้ประเทศไทยกลายเป็นประชาธิปไตยมันจึงล้มเหลว ทำไม ทำไมมันถึงยากนักทำไมจะทำให้ประเทศไทยเนี่ยมีสิ่งที่ดีมากๆก็คือมีการปกครองระบอบประชาธิปไตยเนี่ยมันจึงไม่ประสบความสำเร็จแล้วมันก็ล้มเหลวมาโดยตลอด ก่อนอื่นนะคะเราต้องเข้าใจให้ตรงกันว่าการปกครองระบอบประชาธิปไตยนั้น มันมีพื้นฐานจากอะไร การจะทำให้ประเทศประเทศหนึ่งกลายเป็นประชาธิปไตยนั้นมันต้องเริ่มต้นจากอะไร แขกอยากจะบอกอย่างนี้ค่ะว่าการจะทำให้ประเทศหนึ่งการจะทำให้สังคมหนึ่งกลายมาเป็นสังคมที่เป็นประชาประชาธิปไตยที่แท้จริงนั้นมันจะต้องเริ่มต้นจากการลุกขึ้นประกาศเอกราช มันจะต้องเริ่มต้นจากการลุกขึ้นมาประกาศอิสรภาพของประชาชน จากอำนาจที่กดขี่แล้วก็ปกครองพวกเขาเอาไว้พูดอย่างเรียบง่ายนะคะก็คือ การประกาศอิสรภาพจากอำนาจที่บอกประชาชนว่าพวกเขาไม่มีสิทธิแห่งความเป็นคน พวกเขาไม่มีสิทธิในชีวิต พวกเขาไม่มีเสรีภาพในการแสวงหาความสุขความปลอดภัยในฐานะที่พวกเขาเป็นมนุษย์ ถ้าสังคมไหนประชาชนในสังคมนั้นยังไม่สามารถลุกขึ้นมาประกาศอิสรภาพของตัวเองได้ในข้อนี้ ประชาธิปไตยมันจะไม่อาจถือกำเนิดขึ้นมาได้เลย ไม่ว่าเราจะเขียนรัฐธรรมนูญขึ้นมาอีกกี่ฉบับ วันนี้เราก็ต้องกลับมาถามนะคะว่าคนไทยส่วนใหญ่ในประเทศเคยนึกถึงการลุกขึ้นมาประกาศอิสรภาพ ออกมาดังๆแล้วหรือยังว่าเราคือมนุษย์นะคะ เพราะฉะนั้น คำว่าประเทศเป็นของราษฎรทั้งหลายและถ้อยคำที่บอกว่าอำนาจสูงสุดเป็นของราษฎรมันจึงสอดคล้องกันในฐานะที่เป็นคำประกาศอิสรภาพ เป็นคำประกาศซึ่งการมีเอกราชและจึงถูกกำหนดไว้เป็นมาตราที่หนึ่งของธรรมนูญการปกครองชั่วคราวของสยามในปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า เราอาจจะบอกว่าความล้มเหลวของประชาธิปไตยเกิดจากการรัฐประหารเฉลี่ย สิบ ปีครั้ง และการฉีกรัฐธรรมนูญครั้งแล้วครั้งเล่านะคะราวกับว่ารัฐธรรมนูญนั้นไร้ความหมายปราศจากความศักดิ์สิทธิ์ใดๆแต่เราไม่อาจปฏิเสธได้เลยว่าความสำเร็จของการรัฐประหารนั้นไม่ได้สำเร็จเพียงเพราะว่าเขามีอาวุธ มีรถถังมีอำนาจแต่ประสบความสำเร็จเพราะสิ่งที่อาจารย์นิธิเอียวศรีวงศ์เคยเขียนเอาไว้ว่ามันมีสิ่งที่เรียกว่ารัฐธรรมนูญฉบับวัฒนธรรมไทย ไม่ว่ารัฐธรรมนูญฉบับลายลักษณ์อักษรนะคะจะถูกฉีกทิ้งไปกี่ฉบับ รัฐธรรมนูญฉบับวัฒนธรรมไทยอันนี้มันไม่เคยฉีกทิ้งไปจากสังคมไทยเลย รัฐธรรมนูญฉบับวัฒนธรรมไทยนี้คืออะไรมันคือสำนึกแห่งความเป็นไพร่เป็นทาสและความงมงายอย่างเหนียวแน่นที่ก่อรูปเป็นวาทกรรมเป็นเรื่องเล่าอย่างเป็นทางการในสังคมไทยและมันฝังอยู่ในรูปการจิตสำนึกของคนไทยว่าประเทศไทยนี้ไม่ใช่เป็นของราษฎรรวมไปถึงวาทกรรมเรื่องการสำนึกในบุญคุณของแผ่นดิน สำนึกในอุดมการณ์นี้นะคะมีพลังที่ทำให้การรัฐประหารในประเทศนี้ประสบความสำเร็จ มีความชอบธรรมและครั้งหนึ่งนะคะการทำรัฐประหารมันคือจินตนาการอันเดียวของคนไทยและสังคมไทยในฐานะที่เป็นเครื่องมือแก้ไขแก้ไขวิกฤตและเป็นทางออกของทางตันของการเมืองไทย การรัฐประหารของคอสอชนะคะก็ได้รับเสียงไซโยโห่ร้องสนับสนุนจากคนไทยว่าได้ทำลายบุฟเฟ่คาบิเนตของพลเอกชาติชายลงไปแล้วนะคะการรัฐประหารปี สองพัน ห้าร้อยสี่สิบเก้า ก็ได้รับเสียงชัยโยโห่ร้อง มีดอกกุหลาบมากมายเอาไปมอบให้กับทหารนะคะ ที่ออกมาทำการรัฐประหาร คณะรัฐประหารทุกคณะในประเทศไทยได้รับเกียรติยศเกียรติศักดิ์ คนที่สนับสนุนการรัฐประหารกลายเป็นวีรบุรุษวีรสตรี อยู่ในสถานะของสังคมที่ถูกมองว่าเป็นคน rescue ประเทศ เป็นคนช่วยชีวิตให้ประเทศรอดพ้นจากการถูกโกงกินของนักการเมืองชั่ว การรัฐประหารปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ก็ได้รับความนิยมยินดีในฐานะที่เป็นการกระทำการเมือง อันตอบสนองต่อข้อเรียกร้องของผู้รักชาติ รักแผ่นดินทั้งสิ้นทั้งปวง คนอย่างสฤษดิ์ธนรัตน์ คนอย่างสัญญาธรรมศักดิ์ คนอย่างเปรมติณสูลานนท์ คนอย่างอานันท์ปันยารชุน ถูกยกย่องว่าเป็นปูชนียบุคคลที่สำคัญของประเทศ คนที่ลงมือทำลายประชาธิปไตยในสังคมไทย ไม่เคยมีตราบาป ไม่เคยถูกตราหน้าว่าเป็นคนชั่ว มิหนำซ้ำยังถูกจดจำไว้ในฐานะวีรบุรุษหรือในฐานะคนดี สิ่งเหล่านี้นะคะคือเนื้อหาของรัฐธรรมนูญไทยที่แท้จริงอยู่ในวัฒนธรรม และไม่เคยถูกฉีกทิ้งทำลาย ไม่เคยถูกท้าทายใดๆทั้งสิ้น ดังนั้นนะคะสำหรับตัวดิฉันซึ่งเป็นตัวแทนของกลุ่มแคร์ในวันนี้ด้วยนะคะ เราจะมีรัฐธรรมนูญในฝันได้ รัฐธรรมนูญของประชาชนที่จะเป็นรัฐธรรมนูญฉบับสุดท้ายจะเกิดขึ้นได้ รัฐธรรมนูญฉบับที่จะไม่ถูกฉีกทิ้งอีกต่อไปจะมีได้นะคะ จะมีก็ต่อเมื่อเราฉีกรัฐธรรมนูญฉบับวัฒนธรรมนี้สำเร็จ เราจะฉีกรัฐธรรมนูญฉบับวัฒนธรรมนี้สำเร็จได้อย่างไรนะคะสำหรับดิฉันเห็นว่า เมล็ดพันธุ์แรกที่ต้องถูกรื้อฟื้นขึ้นมาทุกครั้งที่เราพูดถึงรัฐธรรมนูญฉบับประชาชนก็คือ เราต้องไม่ลืมว่ารัฐธรรมนูญในการปกครองระบอบประชาธิปไตยนั้นไม่อาจมีได้โดยปราศจากคำประกาศเอกราชและคำประกาศอิสรภาพของประชาชนเป็นเบื้องต้น สิ่งนี้ต้องถูกเน้นย้ำค่ะว่าถ้าประชาชนไม่ประกาศอิสรภาพจากอำนาจที่กดประชาชนไว้ไม่ให้เป็นคน รัฐธรรมนูญประชาธิปไตยของประชาชนจะไม่มีวันได้ลืมตาขึ้นมาบนโลกใบนี้ ต่อให้เรามีนักกฎหมายที่เก่งที่สุดเขียนรัฐธรรมนูญออกมาดีที่สุดรัฐธรรมนูญนั้นก็จะถูกฉีกทิ้งไปในไม่ช้านานอยู่ดี พูดให้ถึงที่สุดนะคะดิฉันเชื่อว่ารัฐธรรมนูญในฝันของเราจะเกิดขึ้นไม่ได้ถ้าเรายังไม่สามารถทำให้คนไทยตระหนักว่าขั้นตอนของการประกาศเอกราชและอิสรภาพของเรายังไม่เสร็จสมบูรณ์ ขั้นตอนของการประกาศอิสรภาพของประชาชนไทยอันเป็นภารกิจของคณะราษฎร สองสี่เจ็ดห้า ยังไม่เสร็จสมบูรณ์และขั้นตอนนี้นะคะสำคัญเสียยิ่งกว่าที่เราจะไปชำแหละรายมาตราในรัฐธรรมนูญที่เราต้องการแก้ไข ประเทศนี้เป็นของราษฎร ราษฎรมีสิทธิ์ในชีวิตในการแสวงหาเสรีภาพและความสุข เราต้องขจัดเผด็จการและความเป็นทาสออกไปจากรูปการและจิตสำนึกของคนไทย ถ้าเรายังประกาศสามประการนี้ออกมาไม่ได้ ก็เท่ากับว่าเรายังฉีกรัฐธรรมนูญฉบับวัฒนธรรมไทยลงไปไม่สำเร็จ สิ่งที่ CARE จะทำต่อไปคือการลงมือฉีกรัฐธรรมนูญฉบับวัฒนธรรมไทยนี้ลงไปให้ได้และสำเร็จ ทุกคนที่นั่งอยู่ตรงนี้และคุณผู้ชมที่ดูไลฟ์จากทางบ้านนะคะ ช่วยกันคิดค่ะ และช่วยเป็นกำลังใจให้กับพวกเราว่าเราจะเดินหน้าฉีกรัฐธรรมนูญฉบับนี้ให้สำเร็จได้อย่างไร และมันถึงเวลาที่มันควรจะถูกฉีกทิ้งลงไปได้แล้วนะคะ สิ่งที่ CARE จะทำต่อไปเพื่อฉีกรัฐธรรมนูญฉบับวัฒนธรรมไทยนี้ลงไปให้ได้ ความทะเยอทะยานของเรานะคะ เราจะเรียกร้องบทสนทนาว่าด้วยการฉีกรัฐธรรมนูญฉบับวัฒนธรรมให้เกิดขึ้นในสังคมไทย หรือสิ่งที่อาจารย์สิริพันธ์เรียกมันว่าเป็น constitutional moments เราจะต้องสร้างและรักษาห้วงเวลาของรัฐธรรมนูญ ให้มันมีชีวิตอยู่กับเราเรื่อยไปทุกๆวัน ไม่ว่าการแก้ไขรัฐธรรมนูญในสภาจะสำเร็จหรือไม่สำเร็จ แต่ห้วงเวลาแห่งรัฐธรรมนูญของประชาชน จะต้องอยู่ในบทสนทนาและต้องอยู่ในทุกลมหายใจของเรา ตราบเท่าที่เรายังสร้างรัฐธรรมนูญนั้นขึ้นมาเป็นรูปธรรมไม่ได้ ดังนั้นหลังจากงานนี้นะคะ สิ่งที่ CARE จะทำต่อไป เราจะผลิตคอนเทนต์ว่าด้วยประวัติศาสตร์รัฐธรรมนูญของประเทศไทย และประวัติศาสตร์ว่าด้วยการทำลายอิสรภาพของคนไทย ผ่านการเขียนรัฐธรรมนูญ เราจะทำเป็นคลิปรายการนำเสนอต่อเนื่องนะคะ ในแฟนเพจ Facebook ของกลุ่ม CARE แล้วเราหวังว่าจากคอนเทนต์นี้นะคะ เราจะนำเสนอให้เรียบง่ายเข้าใจง่าย เราหวังจะเห็นกลไกของการเกิดและดับของรัฐธรรมนูญไทยฉบับลายลักษณ์อักษร ที่มันสัมพันธ์กับความสถาพรมั่นคงของรัฐธรรมนูญฉบับวัฒนธรรม เราจะชี้ให้เห็นวงจรการเกิดและการดับของรัฐธรรมนูญทุกฉบับของประเทศไทย ที่มันสัมพันธ์กับความยั่งยืนสถาพรของรัฐธรรมนูญฉบับวัฒนธรรมไทยนะคะ และหวังว่านี่มันจะเป็นจุดเริ่มต้นบทสนทนาว่าด้วยรัฐธรรมนูญในมิติที่ไกลกว่าการเป็นข้อกฎหมาย ภาษากฎหมายที่ยิ่งกีดกันประชาชนคนไทยให้ออกไปจากชีวิตของรัฐธรรมนูญ หลังจากนั้นนะคะ กลุ่ม CARE หวังว่าจะได้ร่วมสร้างไดอะล็อกบทสนทนาว่าด้วยรัฐธรรมนูญที่พึงมีพึงเป็นของสังคมไทย ให้กว้างขวางที่สุดเท่าที่จะทำได้ เพื่อระดมความเห็นและสร้างการมีส่วนร่วมว่าด้วยการสร้างรัฐธรรมนูญขึ้นมาใหม่ให้กับสังคมไทย คือสิ่งที่อาจารย์สิริพันธ์เรียกว่า replacement เราไม่ได้ต้องการ amendment ในอนาคตเราต้องการ replacement replace รัฐธรรมนูญฉบับวัฒนธรรมอันเก่าลงเสีย สร้างรัฐธรรมนูญฉบับวัฒนธรรมฉบับใหม่ขึ้นมาเพื่อนำไปสู่การสร้างรัฐธรรมนูญฉบับลายลักษณ์อักษรที่จะยั่งยืนสถาพรต่อไปในสังคมไทยนะคะ หลังจากที่เราทำให้มันเกิด dialogue ขึ้นแล้ว หลังจากที่เราทำหลังจากที่เราทำและสร้างสิ่งที่เรียกว่ามันเป็น constitutional moments ขึ้นมาแล้วนะคะ สิ่งที่ CARE จะทำให้ได้ภายในสิ้นปีนี้ เราจะทำภายในสิ้นปีนี้คือเราหวังว่าเราจะเขียนรัฐธรรมนูญในฝันขึ้นมาค่ะ และตั้งเป้าหมายให้รัฐธรรมนูญในฝันนี้เป็นวรรณกรรมคู่บ้านคู่เมืองสืบไปค่ะ เราอาจจะไม่มีรัฐธรรมนูญที่มันใช้ได้จริงในการเมืองแต่เราจะมีรัฐธรรมนูญฉบับนี้ค่ะ เป็นวรรณกรรมคู่บ้านคู่เมือง อ่านกันสืบไปนะคะ รัฐธรรมนูญในฝันจะเป็นรัฐธรรมนูญอย่างที่รัฐธรรมนูญควรจะเป็น คือเป็นกฎหมายสูงสุดกำหนดบทบาทความสัมพันธ์ระหว่างรัฐกับประชาชนที่เป็นเจ้าของประเทศ และเป็นเจ้าของอำนาจสูงสุด เราหวังจะเห็นวรรณกรรมว่าด้วยรัฐธรรมนูญในฝันเป็นหนังสือความยาวไม่เกิน สามสิบ หน้า เหมือนที่ทุกท่านบอกมาว่าขอให้มันสั้นและเป็นภาษาคน รัฐธรรมนูญในฝันของเราจะยาวไม่เกิน สามสิบ หน้ากระดาษ เราจะทำให้มันเป็นหนังสือที่เราอ่านได้ทุกวัน เป็นหนังสือที่เราวางไว้บนหัวนอนแทนหนังสือสวดมนต์ เราจะอ่านเล่มนี้เตือนใจเราทุกคืนก่อนนอน ให้เราจำได้ว่าตำแหน่งแห่งที่ของเราในฐานะประชาชนกับรัฐที่เราสังกัดอยู่นั้น ตำแหน่งแห่งที่ของเราอยู่ที่ไหน เราอยู่ในสถานะของผู้มีอำนาจสูงสุดใช่หรือไม่นะคะ เราจะได้ไม่ลืมว่าในระบอบประชาธิปไตยรัฐธรรมนูญที่ถูกที่ควรจะต้องเป็นรัฐธรรมนูญที่ประชาชนเป็นเจ้าของอำนาจ ที่สำคัญนะคะ เราเรียกร้องชัดเจนว่า เรามีข้อเรียกร้องและมีข้อเตือนใจข้อหนึ่งที่ค่อนข้างชัดเจนนะคะ รัฐธรรมนูญที่ประชาชนเป็นเจ้าของอำนาจกับรัฐธรรมนูญที่มาจากประชาชนอาจจะเป็นคนละเรื่องกัน อันนี้ในการเคลื่อนไหวเรื่องรัฐธรรมนูญเราจะต้องละเอียดอ่อนเรื่องนี้ด้วยนะคะว่า รัฐธรรมนูญที่ให้ประชาชนเป็นเจ้าของอำนาจจริงๆนั้น กับการที่เราเฝ้าพร่ำบอกว่ารัฐธรรมนูญต้องมาจากประชาชนถ้าหากว่าเราฉีก รัฐธรรมนูญฉบับวัฒนธรรม ลงไม่สำเร็จ แล้ว เราให้รัฐธรรมนูญมาจากประชาชนเนี่ยเราอาจจะได้รัฐธรรมนูญฉบับลายลักษณ์อักษรที่ซ้ำรอย ฉบับวัฒนธรรมที่ยังไม่ถูกทำลายก็เป็นได้นะคะดังนั้นเราหวังว่าวรรณกรรมว่าด้วยรัฐธรรมนูญในฝันนี้จะเป็นคู่มือของประชาชนนำเราไปสู่ข้อถกเถียงบทสนทนาว่าด้วยการร่างหรือการแก้ไขรัฐธรรมนูญที่จะเกิดขึ้นในอนาคตทุกทุกครั้งไป โดยไม่ปล่อยให้รัฐธรรมนูญ ตกเป็นของและตกอยู่ในมือของช่างเทคนิคทางกฎหมายเพียงลำพังอีกต่อไป อันนี้เป็นภารกิจของกลุ่ม CARE นะคะในการขับเคลื่อนเรื่องรัฐธรรมนูญต่อไป ขอบคุณมากค่ะ
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตาม Subscribe ไลค์ แชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิป กดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดทุกการติดตามรับชม ดูจบอย่าลืมคอมเมนต์เพื่อการปรับปรุงให้ดีขึ้น ขอบคุณครับ